ฮัลโหล สาลีหวานข้าวโพดหวานสีม่วงเป็นกินแล้วเด้อ มามา ยายวิไลมักม่วนสิพาไป เลาะเบิ่ง สาลีหวานสีม่วง ข้าวโพดหวานสีม่วง เป็นห่วงเป็นฝักใหญ่ใหญ่พี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาเด้อปลูกพืชปลอดสารพิษ ปึกปลูกพืชปลอดสารพิษ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ยา ยาฆ่าแมงไม้ปุ๋ยหยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยยายวิไลมักม่วน ปลูกธรรมชาติตามธรรมชาติ ฟ้าฝนอำนวยมันก็งาม ก็ตามเพิ่นที่โฆษณาเพิ่นว่า สี่ห่วงห้าห่วงว่าซั่นสี่ฝักห้าฝักซั่นแต่ว่ายายวิไลมักม่วนเอามาปลูก ก็เป็นแต่ฝักเดียวหรือว่าสองฝัก ส่ำนั้น เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยา บ่ได้ว่าสิใส่ฝุ่นใส่หยัง คือเพิ่นเดะ ปลูกตามธรรมชาติ มีแต่เสียหญ้าฆ่าหุ่น เสียหญ้าบ่ให้หญ้ารกเหื้อ แล้วก็พอ บ่ได้ว่าสิใส่ปุ๋ยใส่ยาคือเพิ่นเดะ สิ สิซื้อปุ๋ยซื้อยามาใส่มันก็สิ้นเปลืองไปซื่อๆ เฮ็ดแบบธรรมชาติ กินสดๆนี่ดีกว่า หากเอามากินเบิ่งกินดิบๆเบิ่งก่อนเด้อ เพิ่นว่ากิน สาลีสีม่วงข้าวโพดสีม่วงนี่ เพิ่นว่ากินดิบได้ว่าซั่น แล้วก็สิลองกินเบิ่ง มันสิเป็นกินคือเพิ่นเว้าบ่ มันสิแซ่บมันสิหวาน เพิ่นว่าแซ่บหวานมันคือ เพิ่นเว้าบ่ แล้วสิลองกินเบิ่ง เกือบได้เต็มกะตาแล้ว ก็สิบ่เอาหลายเทื่อเพราะว่ามันก็ยังบ่ทันเป็นแท้เทื่อ ยังบ่เต็มเนยยังบ่เต็ม เม็ดหมากมันยังบ่เต็มเนย ดีเทื่อ ก็สิเอาไปพอแต่ ยายากก่อน เพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยกินจักเทื่อเดะ ปอกกาบลอกกาบลอกเปลือกมันออกก็ หน้าตาก็ พอประมาณนี้แหละ งามงาม สีม่วงแท้ๆ ก็สิกินลองเบิ่งก่อนเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิแซ่บบ่ สิแซ่บคือเพิ่นเว้าบ่ อืมก็แซ่บอยู่เดะพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งหวานทั้งมัน กินสดๆดิบๆสดๆเพิ่นว่า มันมีมีวิตามินสูงว่าซั่น มีสารอาหาร หลายว่าซั่นสาลีสีม่วงข้าวโพดสีม่วงนี่ กินดิบได้ว่าซั่นเพิ่นว่า กินแล้วหยุดบ่ได้ หยุดบ่ได้สิกินอีกห่วงหนึ่งก่อน สิกินอีกฝักหนึ่งก่อน กินให้มันหนำใจพี่น้อง ปอกกาบออก ห่วงนี้ก็สิกินอีก ห่วงนี้ห่วง ห่วงนี้ก็แฮงใหญ่ใหญ่ สีม่วง ตาแซ่บตาแซ่บ ลอกกาบออกมา เออ เป็นสีม่วง สมใจแท้ๆ คุ้มค่าแท้ๆเด้อ ซื้อราคาแพงๆมาปลูก ก็ว่ามันสิบ่เป็นสีม่วงคือเพิ่นโฆษณาบ่ว่าซั่น แต่ก็เป็นสีม่วงคือเพิ่นโฆษณาแท้ๆ กินให้มันหนำใจก่อน ห่วงหนึ่งก็ยังว่ากินฝักหนึ่งก็ยังบ่บ่หนำใจเด้อ ยังบ่ดีใจเด้อ ห่วงนี้ก็แฮงแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งมัน มันก็เป็นสีขาวในมันก็เป็นสีขาวแก่น มันก็สิเป็นสีม่วงคือเพิ่นเว้าแท้ๆ สมกับเพิ่นโฆษณาแท้ๆ แต่ว่ามันยายวิไลหั้นปลูก แบบธรรมชาติบ่ใส่ยาบ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่ยาหยังแล้วมันก็เลยว่ามีแต่ฝักเดียว มีแต่ห่วงเดียว มีแต่ฝักเดียวส่ำนี้ คือเพิ่นปลูกเพิ่นโฆษณาหั้นเพิ่นว่ามีฮอดห้าหกฝักว่าซั่น แต่มันมันก็สิคือเพิ่นเว้าแท้เพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ยาเนาะ แต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่ยาใส่ปุ๋ยหยังได้ปลูกตามธรรมชาติไป ปลูกพืชปลอดสารพิษ บ่มีสารเคมีเจือปนหยังทั้งสิ้น สดๆกินสดๆดิบๆกินคาต้นคาสวนนี้แท้ๆ สิหักเอาจากบ่เต็มกะตาก็ย่าแหละ เอาพอแต่ว่าไปกินพอแต่อยาก อย่าอยาก พี่น้อง เพราะว่ามาเห็นแล้วอดใจบ่ได้ว่ามันสิเป็นแนวใด มันสิแซ่บคือคำเพิ่นเว้าบ่ ก็เลยว่าตัดสินใจว่าหักมากินซะ หักมากินสดๆ มาแกะมาปอกกาบมันกินสดๆเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิเป็นแนวใดว่าซั่น กินก็มาแซ่บมานัวมาหวานมามันแท้ๆเด้ ก็แซ่บอหลีอหล่อแท้ๆ